ว้าวตัวลอยแล้ว เพิ่งโอเคไหม อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเก็บลูก แว่นหล่นแว่นหล่น เพิร์กหันหน้ามาหาป้าหน่อยเพิร์ก ป้าวีโอเอาเลย เอาเลยคลิปเลย กอดเลยกอดไว้กอดไว้ เอาเท่าที่ได้อะเอาขาหนีบไว้ด้วย หนีบไว้หนีบไว้ หนีบไว้ อ้าวเป็นไงบ้าง เดี๋ยวพี่เขาแถมให้ <laughs> เอาไม่ต้องใส่แว่นดีกว่า ว้าว เอา กอดไว้กอดไว้ กอดดีๆ เอา เอาเร็วกอดไว้เอาหนีบไว้หนีบไว้หนีบไว้เอายังจะงงอีกยังจะงงอีก รู้เลยสุดยอด ตลกดีอ่ะ เอาให้ลอยแล้ว พัดบ๊ายบายหน่อย อ้าวกอดเลย เอากอดไว้กอดไว้กอดไว้ เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วกอดไว้ กอดไว้กอดไว้เฉยๆ เก่งเอาถอดถุงมือถอดถุงมือ เอากอดไว้กอดไว้ เอากอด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 ใหม่ไหมกอดใหม่ เอาขาหนีบขาหนีบ พี่เขาช่วยขนาดนี้แล้ว <laughs> เอาพอพอ เจ็บเหรอไม่เป็นไรลูก